เขาก็เขียนอยู่แล้วนะว่าเผ็ดมากสามรส เผ็ดมาก <laughs> ยังไงจะสักเท่าไหร่กันวะ มันต้องรีวิวไม่รีวิวไม่ได้เลยจริงๆ ข้าวร้อนๆนะแล้วนี้ลืมไปว่าเออมันมีน้ำพริกอยู่ในตู้แป๊บ <laughs> อยากร้องไห้เผ็ด แต่แบบอร่อยมากอะไรนะอันนี้เขาเรียกเผาแคบหมูมันมีเราซื้อมาสองอันมีเผาบ้านนอกกับเผาแคบหมูแล้วเราก็ซื้ออันนี้ อันนี้เป็นนรกไข่เค็มปลาช่อนแต่อันนี้มันแห้งๆเราก็เฉยๆไม่เท่าไหร่แต่หลายคนอาจจะอร่อยไงเออแล้วก็มีน้ำพริกมะขามอยู่ในตู้ซึ่งคนเดียวจะกินทั้งหมดสี่กระปุกไม่ได้จ้ะเพราะฉะนั้น <coughs> เดี๋ยว <laughs> ทำใจก่อนโคตรเผ็ด <laughs> เผ็ดลิ้นแดงหมดอ่ะเดี๋ยวนะ <coughs> ดูดิความอร่อยดูดิอร่อยไหมอร่อยวันเดียวกินได้ขนาดเนี้ยมันกินได้เรื่อยๆคือ เราที่เราชอบพริกเผาอย่างหนึ่งนะคือความมันเป็นพริกเผาอ่ะมันจะมีความหอมหอมหวานหวานนิดนิดนึงนะวันเนี้ยมันจะมีความหอมของพริกเผาแล้วก็บวกกับความเผ็ดความเค็มมีหวานนิดนิดชอบเจ้านี้คือมันไม่หวานมากแล้วแบบมันชูความเป็นพริกอะ ออกมาด้วยแบบเยี่ยมยอดมาก แบบเป็นอะไรนะแคบหมูมันมีแคบหมูด้วยมันจะก็เป็นจะเป็นหมูชิ้นเล็กๆไม่ได้เยอะอะไรมากเนี่ยอยากจะให้ดูเนี่ยแค่คลุกข้าวเลยหนึ่งอะ เผ็ดคิ้วหูขี้ตาไหล คือ <laughs> ดูน้ำตาไหลไม่มันเผ็ด <coughs> เนี่ยพยายามพูดเพื่อให้มันเผ็ดน้อยลง แต่ว่ามันก็เผ็ดแต่ว่าเรากินข้าวแล้วโคตรอร่อยมันหยุดไม่ได้ไพ่คุณเอ้ยเนี่ย ก็คือกินกับปลาทูแล้วต้มยำปลาทูเนี่ยมันก็ เผ็ดไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอกินกับปลาทูอ่ะมันก็แบบนัวๆมันๆใช่ไหมอ่ะ อ่ะแต่เอามาให้ดูเลยละกันจะได้รู้ <laughs> นี่มันคือน้ำพริก ฉันกินจริงๆอันนี้อันนี้น้ำพริกมะขามให้ส่วนอันเนี้ย น้ำพริกเผาบ้านนอกอันเนี้ยมันแค่อะไรมันมันคล้ายๆกับนี้นะที่เราสังเกตอะแต่อันนี้มีแคบหมูอันนี้ไม่มีแคบหมูแต่อันเนี้ยมันจะมีความชูความหอมของเครื่องเทศมากกว่าน่าจะเป็นพวกหอม เขามีส่วนผสมอะไรบ้างวะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดมั่วหอมกระเทียมพริกเกลือ คิดว่าน่าจะเป็นของพริกที่มันเผาอะพริกบ้านนอกคิดว่านะน่าจะเอาไปเผาไปคั่วจนแบบ จนมันหอมจนมันไหม้อะไรเงี้ยอันนี้จะมีความหอมให้ดูสีเหมือนกัน เป๊ะ แต่อันเนี้ยจะมีแคบหมู ซึ่งแคบหมูก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่อะไรชิ้นเล็กๆแต่ว่ามันก็มีความแบบเคี้ยวกรุบๆแต่อันเนี้ยไม่มีแต่อันเนี้ยคือคลุกกับข้าวแล้วโคตรหอมนี่เผาบ้านนอกแนะนำก็คือเราจะแนะนำสองตัวนี้ <laughs> แนะนำสองตัวนี้ทำนึงขี้มูกไหลโอ้ยกูจะบ้า <laughs> เนี่ยน้ำน้ำพริกขี้มูกไหล <laughs> ตลกอ่ะ คิดดูกินน้ำพริกจนหน้าแดงจนจมูกแบบไอ้ลิ้นเนี่ยลิ้นแดงแบบปากแดงแต่มันหยุดไม่ได้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้สึกว่า ท้องเริ่มเริ่มตีกลองร้องทุกข์แล้วแบบว่า เฮ้ยมึงกินอะไรเข้าไปวะ <laughs> มันก็แบบเฮ้ยมึงกินอะไรวะพักก่อนพักก่อนกูจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยลำไส้บอกแบบนี้ก็เลยพักก่อนเอ๊ะก็เลยว่าเออไหนๆก็อร่อยก็มารีวิวให้ลูกค้าละกัน สองตัวนี้ตัวเด็ดนะจ๊ะ คือสำหรับเรานะ เป็นน้ำพริกที่หายากมาก น้ำพริกเผาหลายๆที่มันจะออกหวานออกหวานๆใช่ไหม แต่เนี้ย โอ๊ยเครื่องบินขยันมาจังวะโอเค คุณขาอันนี้ก็คือวิธีไหนให้ดู เราจะคุยหาน้ำพริกกับแคบหมูกันนี่ไงนี่ไงเจอละ เขาจะเป็นเนื้อชิ้นๆแบบนี้ อันนี้คือน้ำพริกแคบหมู เขาก็เตือนมาเลยนะว่าเผ็ดมากสามรสก็ ส่วนเนี้ยเขาเขียนเลยว่าไม่หวาน ซึ่งไม่หวานจริง อันนี้เขาเผ็ดไม่ออมนะจ๊ะ แต่ไม่ได้เผ็ดแบบหูเผ็ดเอาตาย เผ็ดแบบกินแล้วแบบหูเผ็ดไม่รู้เรื่องรู้ราว นี่คือมันค่อยๆซึม <laughs> ค่อยๆซึม ซึ่งคือเวลาตักอะแค่นี้ก่อน อ่าทดลองสำหรับคนที่ไม่ ถ้าคนไม่กินเผ็ดนะ แนะนำนะ เท่านี้พอ ลองคลุกข้าวก่อน แนะนำนะ ให้ลองคลุกข้าวก่อน ไม่งั้นอาจจะเป็นเหมือนฉัน อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ พออันนี้แล้วก็ตักแล้วก็คลุกข้าวเนี่ย คลุกง่ายเลยให้ดูนะ อันนี้มันจะรสชาติจะเผ็ดน้อยกว่าไอ้น้ำพริกเผาบ้านนอก ก็นี่ได้ เราก็จะคลุกเลยจ้ะ mix together แล้วก็คลุกคลุกคลุก ใครที่แบบเบื่ออาหารนะ แนะนำเมนูนี้ เธอซุปเปอร์จึ้ง ใครที่แบบเหมือนคนแก่ๆที่แบบไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ เบื่อไปหมด กะเพราก็เบื่อกระเทียมก็เบื่ออะไรเงี้ย แค่ข้าวคลุกน้ำพริกแค่เนี้ย นี่ข้าวแค่ข้าวคลุกน้ำพริกแค่เนี้ย ไข่เจียวสักหน่อย ไข่ต้มสักนิด ไข่ดาวก็ได้ มื้อนั้นคือจะเป็นมื้อที่สวรรค์ลงมาโปรดเลย อืม พูดขนาดนี้ก็จิ้มตะกร้าเถอะ หาน้ำพริกที่มีรสชาติแบบเนี้ยนานมาก อ่ะไม่เชื่อลองดูไปหาเลยใน TikTok อ่ะ ฉันมั่นใจมากว่า ส่วนมากจะเป็นหวาน แล้วมันก็จะเป็นพริกแบบเปียกๆขึ้นชื่อเป็นพริกเผาอ่ะ มันจะหวาน มันจะมีความหอมแบบความหวานๆแบบแบบพริกเผาที่เราเห็นเห็นกันทั่วๆไปที่ใส่ต้มยำใส่อะไรเงี้ยเออ แต่อันเนี้ยมันเป็นพริกเผาที่มีความรู้สึกว่า มันชูความเป็นพริกเป็นหอมเป็นกระเทียมได้ชัดเจนมาก มันหอมแบบ หอมมาก เออกระจิ้มในตะกร้า ฉันก็ยังย้ำว่าให้จิ้มในตะกร้า เด็กใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ จิ้มในตะกร้านะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ รีวิวจริง จากแม่ค้าที่กินจริง จากใจคนรีวิวจ้ะ นี่นะ ไปละ ตลกอ่ะ คือแบบ <coughs> เป็นรีวิวที่แบบดูหัวดิฟูอยู่เลย คือกินแล้วแบบ เคยกินเผ็ดจนแบบ <coughs> อย่างงี้ป่ะ แม่งคันหัว อืม จิ้มในตะกร้านะคะ อันนี้คือเป็นสองสูตรที่แบบอยากแนะนำนะ เป็นสูตรพริกเผาทั้งคู่นะคะ อันนี้เป็นพริกเผาบ้านนอก บ้านนอกจริงๆ ก็คือไม่มีค่อยมีหวาน ส่วนส่วนนี้เป็นพริกเผาแคบหมู อร่อย ใครที่แบบอยากลอง generation ที่ไปเป็นน้ำพริกเผาก่อนนะ ให้ลองสองตัวนี้มาเจอ แต่ถ้าใครชอบหวานก็เป็นรสชาติอื่น เขามีหลายรสชาติมากไปตามเลือกเถอะ อืม จิ้มในตะกร้าได้ ไปแหละ